โปรแกรมฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน เจ็ด คู่นะครับพรีเมียร์ลีกล้วนๆนะครับรวมถึงทางด้านของกิจกรรมดีๆของเหลาร้อยหลาด้วยนะครับทายสกอร์กันเข้ามาระหว่างคู่คริสตัลพาเลซกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ กติกาง่ายครับคอมเมนต์กันมาด้านล่างครับติดแฮชแท็กเหลาร้อยหลานะครับแคปหน้าจอส่งหลักฐานกันที่ แอทไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับทายถูกรับสาม ร้อยดีเหล่าร้อยหลาหลายนะครับใครยังไม่เป็น เอฟ ซี เนี่ยรับหนึ่งร้อยบาทนะครับเจ็ดคู่ค่ำคืนนี้ครับไปกับทางด้านของพรีเมียร์ลีกนะครับเริ่มกันตั้งแต่หัวค่ำนะครับหกโมงครึ่งคริสตัลพาเลซเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับทายสกอร์กันเข้ามาได้ครับกิจกรรมของเราแจกสามร้อยนะครับคู่สองแมนซิตี้ฟูลแลมครับคู่สามอาร์เซนอลเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็ทางด้านของเวสต์แฮมครับเจออิปสวิชทาวน์เลสเตอร์ซิตี้เจอบอร์นมัธคู่สุดท้ายสามทุ่มตรงเนี่ยเป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเจอวูฟแฮมป์ตันทีมบ๊วยนะครับแล้วก็คู่ดึกครับห้าทุ่มครึ่งนะครับนิวคาสเซิลออกไปเยือนทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับน่าจิ้มเหลือเกินนะครับพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้บอลใหญ่ๆบอลหลักๆทีมใหญ่ๆลงเตะกันเพียบเลยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับคริสตัลพาเลซเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับกำแพงคู่นี้ลิเวอร์พูลเปิดมาเมตรเต็มเลยนะครับทายสกอร์กันเข้ามาด้วยคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับการพบกันล่าสุดของทั้งคู่นะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับบุกมาเยือนลิเวอร์พูลชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นบ้านคริสตัลพาเลซลิเวอร์พูลชนะได้สองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นช่วงหลังลิเวอร์พูลชนะคริสตัลพาเลซไม่ขาดนะครับ ผลงานของเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเอเวอร์ตันแพ้ไป สองหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นเสมอแมนยู ศูนย์ศูนย์ ในบ้านนะครับ ในลีกครับไปเยือนควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ชนะได้ สองหนึ่ง เสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ในบ้านสองประตูต่อสองครับสองนัดในบ้านคริสตัลพาเลซเก็บสองคะแนนนะครับมาดูทางด้านของลิเวอร์พูลบ้างครับจ่าฝูง นัดล่าสุดเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์มานะครับเอาชนะโบโลญญาไปสองประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นไปเยือนวูฟชนะได้ สองหนึ่ง ครับเปิดบ้านชนะเวสต์แฮม ห้าหนึ่ง ชนะบอร์นมัธ สามศูนย์ ครับไปเยือน เอ ซี มิลานในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ชนะได้สามประตูต่อหนึ่งช่วงหลังเนี่ยยิงเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าสองลูกนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเกมรุกดีเหลือเกินนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันต่อครับ สำหรับคู่นี้ครับเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซรับมือกับลิเวอร์พูลวันนี้มาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับจัดทีมดีๆเกมรับเนี่ยเพียบเลยนะครับได้ทางด้านของชาโลบามายืนเป็นกองหลังด้วยนะครับวันนี้เกมรุกเนี่ยใช้ทางด้านของมาเตต้าครับยืนเป็นหน้าเป้านะครับเกม หน้าต่ำเนี่ยใช้สองคนนะครับเอเซ่กับทางด้านของเอ็นเคเทียกองกลางอัดมาถึงสี่ตัวนะครับเลอมาวาตันมุนโยสรวมถึงทางด้านของมิเชลนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับลูกทีมของอาร์เน่สล็อตมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงสนามครับวันนี้ กองหลังยังเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโคนาเต้ยืนคู่ฟานไดนะครับ ขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนทางด้านซ้ายแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับเกมในแดนกลางโซบอสไลกาเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์นะครับ เกมรุกมีโมเมดซาร่าครับนำทัพมาดีโก้โจต้าฟอร์มดีเหลือเกินเป็นหน้าเป้าวันนี้เป็น false nine ด้วยนะครับแล้วก็กักโปครับได้รับเลือกลงมาเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับมาดูผู้เล่นบาดเจ็บกันบ้างครับของคริสตัลพาเลซนะครับไม่มีชาดี้ลีดครับฟังก้าริชาร์ดนะครับรวมถึงทางด้านของโดโคเล่ ลิเวอร์พูลรอเช็คความฟิตของเกียซ่าจะได้นั่งสำรองนะครับแล้วก็ฮาวิเอเลียตยังเจ็บอยู่กำแพงคู่นี้ลิเวอร์พูลเปิดมาเมตรเต็มนะครับพี่คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้ครับแล้วก็อยากรู้ว่าเหลาร้อยหลาไปกับฝั่งไหนนะครับ ทักกันมาได้ที่ แอท ไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับวันนี้จัดกันให้ตั้งแต่หัวค่ำเลยทีเดียวครับหกโมงครึ่งไปดูกันที่คู่ที่สองครับเตะกันสามทุ่มตรงนะครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้าวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเจ้าสัวน้อยอย่างฟูแล่มนะครับกำแพงแมนซิตี้เปิดมาสูงอยู่แล้วครับเมตรครึ่งถึงสองเมตรครับถือว่า มีโอกาสแหละครับสำหรับทางด้านของแมนซิตี้วันนี้ที่เก็บสามแต้มนะครับในการพบกันล่าสุดก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้ถล่มไปถึง สี่ศูนย์ ในบ้านของฟูแล่มนะครับบ้านซิตี้เนี่ยชนะได้ถึง ห้าหนึ่ง ในฤดูกาลที่แล้วนะครับ ผลงานของเจ้าบ้านก่อนนะครับแมนซิตี้นัดล่าสุดไปเยือนสวานบาติสลาวาชนะได้แบบสบายเท้าครับสี่ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้น ไปเยือนนิวคาสเซิลครับเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมในบ้านในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเสมอกับอาร์เซนอลนะครับล่าสุดเนี่ยสองประตูต่อสองลีกคัพก็ผ่านเข้ารอบผ่านวัตฟอร์ดไป สองหนึ่ง นะครับ ทางด้านของฟูลแลมบ้างครับผลงานดีนะครับชนะมาสองนัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลไป สามหนึ่ง ครับ ในลีกคัพเสมอเปรสตันนอตเอนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เสมอเวสต์แฮมในบ้านเนี่ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ทางด้านของผู้เล่นของทั้งคู่วันนี้ครับเป๊ปโกเดล่าครับในฐานะเจ้าบ้านจัดทัพกันมาแบบเดิมครับ สี่ สาม สาม ยืนกันมาแบบทรงเดิมเลยนะครับแต่สลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเนี่ยผู้เล่นบาดเจ็บไปเยอะนะครับแมนซิตี้ เกมรับมีลูเบนดีอาร์ตยืนคู่กับอาคานชีนะครับทางด้านของกวาดิโอทางด้านซ้ายลิโก้เลวิสทางด้านขวานะครับ แดนกลางใช้โควาซิชครับมาแทนโรดี้ที่เจ็บนะครับกุนโดกันแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของฟิลโฟเดนนะครับเกมรุกมีแจ็คกีลิชเออร์ลิงฮาแลนด์เหมือนเดิมนะครับวันนี้ จะได้แฮตทริกหรือไม่นะครับแล้วก็เบอร์นาร์โดซินวาอยู่ทางด้านขวานะครับ ฟูลแลมวันนี้ครับมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม ครับจับทัพมาชนกันเลยนะครับรูปแบบเดียวกัน หลังสี่ตัวยังอยู่กันครบนะครับทางด้านของในแดนกลางน่าสนใจทีเดียวมีลูคิกนะครับเปเรล่ารวมถึงทางด้านของเอลสมิธโลนะครับ ที่มาช่วยทีมในช่วงนี้ได้ทันเวลาพอดีนะครับเกมรุกมีทางด้านของราอูเจมิเนสนะครับอีโวบี้ อาดามาตาโอเล่ครับโอ้โห น่าสนใจทีเดียวนะครับฟูลแลมวันนี้ผมเล่นบาดเจ็บครับทางด้านของแมนซิตี้นะครับเควินเดอบรอยโรดี้ที่เจ็บไปนะครับออสการ์บ๊อบอาเก้นะครับฟูลแลมยังไม่มีคาร์ลอสวินิซิอุสนะครับแล้วก็ทางด้านของเชนก้านะครับกำแพงคู่นี้แมนซิตี้เปิดมาค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวใน ฐานะตอนนี้เนี่ยตัวผู้เล่นบาดเจ็บไปเยอะตัวหลักไม่ว่าจะเป็นเควินเดอบรอยโรดี้นะครับขาดโรดี้เหมือนขาดใจแต่เปิดกำแพงมาโอ้ไกลมากนะครับลูกครึ่งควบสอง ก็ยังมองว่าครับกัดฟันเนี่ยน่าจะอดทนได้อยู่นะครับสำหรับทางด้านของแมนซิตี้สปีดบอลแล้วก็การคอบอลโดยรวมแผนการเล่น การแก้เกมก็ถือว่าน่าจะไว้ใจเป๊ปกัวเดียล่าได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับแมนซิตี้ครับไปกันที่ลอนดอนกันบ้างครับอาร์เซนอลครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่เอมิเรตสเตเดียมสามทุ่มตรงเหมือนกันนะครับกำแพงก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับเจอทีมท้ายตารางแบบนี้เปิดกำแพงมาสูงถึงสองเมตรกว่าๆเลยนะครับผลงานการพบกันนะครับฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เป็นทางด้านของการเสมอกันทั้งสองนัดเลยนะครับเหมือนจะแพ้ทางกันไกลๆด้วยนะครับทางด้านของอาร์เซนอลก่อนหน้านั้นไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันก็แพ้นะครับ ศูนย์หนึ่ง ในบ้านล่าสุดที่ชนะเนี่ยย้อนไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ สามศูนย์ นัดล่าสุดเสมอกัน สามสาม นะครับโอ้ก็ถือว่า อาร์เซนอลเนี่ยอาจจะแพ้ทางทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันก็ได้นะครับแต่ผลงานล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไป สองศูนย์ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ครับ สี่สอง นะครับมายิงในช่วงท้ายนะครับ ในพรีเมียร์ลีก แล้วก็ในลีกคัพเนี่ยชนะโบตันไป ห้าหนึ่ง ครับไปเยือนแมนซิตี้ สองสอง นะครับที่เสมอกันไปทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันบ้างครับผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัดล่าสุดก็ออกไปเยือนบอร์นมัธแพ้ไป สามหนึ่ง นะครับเปิดบ้านเสมออิปสวิชทาวน์ไปเยือนเอเวอร์ตันเสมอนะครับแพ้แมนยูในบ้านใน สามศูนย์ ครับ ตัวผู้เล่นของทั้งคู่วันนี้ครับทางด้านของลูกทีมของอาร์เตต้านะครับอาร์เซนอลมาในรูปแบบ สี่สามสาม นะครับจัดทัพกันมาก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับหลังสี่ตัวครับมีทางด้านของกาเบรียลครับชาลีบายืนคู่กันนะครับได้คาราฟิออลี่หายเจ็บกลับมาอยู่ทางด้านแบ็คขวานะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นคีวีออผู้รักษาประตูเป็นรายาจอมเหนียวเหมือนเดิมนะครับเกมในแดนกลางดีแคนไรส์โทมัสปาเตคายฮาวเวตนะครับดึงกลับมาอยู่ในแดนกลางแล้ววันนี้นะครับแล้วก็ดันมาติเนลลี่ไปเล่นเกมรุกทางด้านของฝั่งซ้ายทางด้านขวาซาก้าหน้าเป้าเป็นทอสซานะครับทางด้านของซัมตันครับนักบุญวันนี้มาในรูปแบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับหลังสี่ตัวยืนครบ อาจจะรวบเหมือนเดิมหรือไม่นะครับเกมในแดนกลางเป็นทางด้านของโจเนสอาดาวเนสนะครับยืนคู่กับอาริโบ เกมรุกมีทางด้านของดิบลิงนะครับเฟอร์นันเดสอดัมอาร์มสตรองหน้าเป้าเป็นอาเชอร์นะครับ ตัวผู้เล่นเจ็บวันนี้ครับทางด้านของอาร์เซนอลครับยังต้องรอเช็คความฟิตของเบนไวท์นะครับ แล้วก็โอเดกาเนี่ยยังเจ็บอยู่ครับเทียนี่โทมิยาสึชิเชนโก้นะครับทางด้านของซัมตันครับยังไม่มีทางด้านของบาซูโน่นะครับสมอลโบนรวมถึงทางด้านของซูเลมาน่านะครับที่โดนแบนไปก็อย่างแจ็คสตีเฟนนะครับ กำแพงก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับเปิดสูงเหลือเกินนะครับสองเมตรกว่าๆด้วยเจอท้ายตารางแบบนี้ลุ้นข้ามเมตรที่สามหรือว่าแฮนดิแคปจะหลอกกินหูนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้อาร์เซนอลน่าจะข้ามผ่านได้ครับไปกับทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลสองเมตรกว่าๆจัดไปครับยังอยู่กันที่ลอนดอนนะครับเป็นทางด้านของเวสต์แฮมครับขุนค้อนวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของอิปสวิชทาวน์นะครับ กำแพงคู่นี้เจ้าบ้านขุนค้อนเปิดมาครึ่งเมตรเท่านั้นนะครับวัดกันเลยนะครับมีได้มีเสียนะครับผลงานการพบกันล่าสุดนะครับเป็นการอุ่นเครื่องนะครับยังไม่เคยเจอกันในลีกต่างๆนะครับถ้าย้อนไปก็ย้อนไปปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นู่นเลยเจอกันในแชมเปี้ยนชิพนะครับก็เป็นทางด้านของอิปสวิชทาวน์ชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับนัดล่าสุดเล่นกัน หรือปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเวสต์แฮมชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูสถิติเจ้าบ้านกันก่อนครับนัดล่าสุดบุกเยือนเบรนท์ฟอร์ดเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนลิเวอร์พูลแพ้ไปถึง ห้าหนึ่ง เปิดบ้านแพ้เชลซี สามศูนย์ เสมอฟูลแลมหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็แพ้แมนซิตี้ สามหนึ่ง เจอแต่ทีมใหญ่ๆครับสำหรับทางด้านของเวสต์แฮมนะครับมาดูทางด้านของอิปสวิชทาวน์บ้างนะครับ นัดล่าสุดหยิบคะแนนจากแอสตันวิลล่าครับถือว่าเป็นหนึ่งคะแนนอันล้ำค่านะครับเสมอแอสตันวิลล่าในบ้านเนี่ยสองประตูต่อสองไปเยือนซัมตันเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับไปเยือนไบรตันเสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอกับฟูลแลมนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สี่นัดล่าสุดเสมอรวดนะครับสำหรับทางด้านของอิปสวิชทาวน์ มาดูตัวผู้เล่นกันบ้างครับทางด้านของเวสต์แฮมวันนี้ส่งทางด้านของอันโตนิโอครับมาเป็นหน้าเป้านะครับเกมในแดนกลางเนี่ยจัดทัพกันมาห้าตัวนะครับคู่ กองกลางตัวรับใช้อาบาเลสยืนคู่กับโรดิเกสนะครับแดนกลางซูเชกนำเลยนะครับแล้วก็ทางด้านของปากิต้ารวมถึงโจลัดโบเว่นตัวเก่าด้วยนะครับเกมรับก็ยังอยู่กันครบนะครับทางด้านของอิฟซีทาวครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหน้าเป้าเรียมดีแลบนะครับแล้วก็มีทางด้านของแซมเมอร์ซี่เนี่ยก็ถือว่าผลงานดีครับแล้วก็ได้ทางด้านของเควินฟิลิปนะครับมาเป็นตัวโฮลดิ้งในวันนี้นะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บมีแค่เล็กๆน้อยๆครับสำหรับเวสต์แฮมยังต้องรอ อาการบาดเจ็บของโฟลุกอยู่นะครับทางด้านของอิปสวิชทาวน์เนี่ยก็ยังต้องรอของทางด้านของคาจัสเต้ คู่นี้กำแพงเป็น เวสต์แฮมนะครับเปิดกำแพงมาครึ่งเมตรเท่านั้นนะครับวัดกันเลยนะครับได้เสียนะครับ กระโดดข้ามหยองเดียวก็ผ่านนะครับสำหรับทางด้านของเวสต์แฮมเจออิปสวิชนาทีนี้เนี่ยอิปสวิชวิ่งกันสู้ฟัดมากนะครับ ชอบมากเลยนัดที่แล้วเล่นกันโอ้ค่อนข้างที่จะลงตัววิ่งกันโอ้ตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกไปทางด้านของอิปสวิชทาวน์แล้วกันนะครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของบอร์นมัธนะครับกำแพงเป็นบอร์นมัธเปิดมาแค่เกือบครึ่งเมตรเท่านั้นไม่ถึงครึ่งเมตรนะครับผลการพบกัน ล่าสุดก็เจอกันใน เอฟ เอ คัพนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเจอกันในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เป็นบอร์นมัธนะครับชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับ สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ผลงานของเลสเตอร์ครับนัดล่าสุดไปเยือนอาร์เซนอลสุดมันครับแพ้ไป สี่สอง แต่แบบสู้ได้นะครับก่อนหน้านั้นเสมอวอร์ซอในลีกครับ ศูนย์ศูนย์ เสมอเอเวอร์ตันในบ้าน หนึ่งหนึ่ง ครับเสมอคริสตัลพาเลซสองประตูต่อสองเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านของบอร์นมัธครับนัดล่าสุดผลงานดีนะครับเปิดบ้านชนะซอมตันไป สามศูนย์ ไปเยือนลิเวอร์พูลแพ้ สามศูนย์ ครับเปิดบ้านแพ้เชลซีไป ศูนย์หนึ่ง ชนะเอเวอร์ตันได้สามประตูต่อสองทีมอันดับล่างกว่าในบอร์นมัธก็เก็บได้เรียบอยู่เหมือนกันนะครับ ไปดูตัวผู้เล่นกันต่อครับสำหรับคู่นี้ เลสเตอร์ซิตี้ครับมาในรูปแบบ สี่สองสามหนึ่ง หน้าเป้าเป็นเจมี่วาร์ดี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เอ็น ดี ดี โฮลดิ้งในแดนกลางเจอแดนอายิวมาอยู่ทางด้านขวาทางด้านซ้ายเป็น มาวิดีดีนะครับแล้วก็คู่กลางรับนะครับเป็นโอลิเวอร์สคิปยืนคู่กับแฮร์รี่วิงส์ ก็ถือว่าเสริมทัพกันมา ใช้ตัวเก่าทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับทางด้านของเลสเตอร์ ทางด้านของบอร์นมัธบ้างครับ สี่สองสามหนึ่ง เหมือนกันนะครับกองกลางเนี่ยมีทางด้านของเชสเต้นะครับยืนคู่กับเลวิสคุก ได้เซเมนโยทาวิเนียแล้วก็ออตตาร่านะครับออตตาร่านะครับมายืนทำเกมในแดนกลางหน้าเป้าใช้อีวานเนลสันนะครับก็ถือว่าดูดีทีเดียวเลสเตอร์ครับยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเพสตันดาก้าตัวหลักทำเกมรุกตัวจี๊ดเลยนะครับ ที่เจ็บไปนะครับกำแพงคู่นี้ก็เป็นทางด้านของทีมเยือนนะครับ อย่างบอร์นมัธเปิดกำแพงมาเกือบครึ่งเมตรนะครับในฐานะที่อันดับเหนือกว่านะครับ ผู้เล่นดูดีกว่าแต่ตัวเก่าๆของเลสเตอร์วันนี้เนี่ยน่าจะเล่นได้ดีนะครับครึ่งแรกกดสกอร์กันได้นะครับสำหรับทางด้านของเลสเตอร์ น่าจะเป็นสกอร์สูงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็ยังมองว่าเลสเตอร์น่าจะเก็บแต้มได้ในวันนี้ครับไปกับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับไปต่อคู่สามทุ่มอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้เจอทีมบ๊วยอย่างวูฟแฮมตันนะครับกำแพงก็เป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเปิดกำแพงมาครึ่งเมตรเท่านั้นนะครับถือว่าไม่สูงมากนะครับผลงานพบกันล่าสุดของทั้งคู่นะครับในพรีเมียร์ลีกเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้ สองศูนย์ ในฤดูกาลที่แล้วนะครับเจอกันใน เอฟ เอ คัพเนี่ยเสมอกันทั้งสองนัดนะครับ ในพรีเมียร์ลีกเล่นในบ้านเบรนท์ฟอร์ดในวูฟบุกมาเยือนชนะได้ สี่หนึ่ง นะครับฤดูกาลที่แล้ว ผลงานของเจ้าบ้านครับเบรนท์ฟอร์ดช่วงนี้เล่นในบ้านก็ถือว่าดูดีทีเดียวนะครับสามนัดหลังยังไม่แพ้ใครในบ้านนะครับนัดล่าสุดก็เสมอเวสต์แฮมไป หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นไปเยือนสเปอร์แพ้ สามหนึ่ง ครับในบ้านเปิดบ้านชนะเลตันโอเรียนไป สามหนึ่ง แล้วก็ ไปเยือนแมนซิตี้เนี่ยแพ้ สองหนึ่ง ครับชนะซัมตันได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลงานของวูฟแฮมตันบ้างครับ สี่นัดหลังแพ้รวด นัดล่าสุดแพ้ลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ไปเยือนแอสตันวิลล่าแพ้ สามหนึ่ง ไปเยือนไบรตันแพ้ สามสอง เปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เจอทีมหนักๆทั้งนั้นนะครับสำหรับวูฟแฮมตันยังโงหัวไม่ขึ้นนะครับ มาดูตัวผู้เล่นกันบ้างครับลูกทีมของโทมัสแฟรงค์นะครับ เบรนท์ฟอร์ดวันนี้มาในรูปแบบ สี่ สี่ สอง ครับแปลกหูแปลกตากันนิดหน่อยคู่กองหน้าใช้คาวันโยยืนคู่กับเอมบูโมนะครับเกมในแดนกลางเลวิสพอตเตอร์จาวเน็ตนอร์กาดดามสกาดนะครับดูดีทีเดียวนะครับในเกมรุกทางด้านของวูฟแฮมตันครับมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม ครับ หลังสามอ่าหลังสี่ตัวยืนครบครับ แล้วก็โยกแอนูลินะครับมาให้เป็นแบ็กซ้ายครับน่าจะโอ้โห คนน่าจะไม่มีเลยครับเกมในแดนกลางมีลามิน่าอังเดรเจาโกเมสนะครับเกมรุกมีมาคัสคุนย่านะครับลาซันรวมถึงทางด้านของเบเลเกสนะครับ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บทั้งคู่ครับเข้าโรงพยาบาลกันเพียบนะครับเจ็บกันเพียบไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดไม่มีลิโก้เฮนรี่ครับดาซินวาเจนเซ่นไทโก้นูเนส แล้วก็ตัวรุกจิ๊ดจี๊ดอย่างวิซ่านะครับแล้วก็รอเช็คความฟิตของนอกาดด้วยนะครับ ทางด้านของวูฟนะครับ ก็ตัวเจ็บเพียบเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเตาเล่บูโน่รอเช็คความฟิตครับมอสเกตาอ่ามอสเคล่านะครับโมปิโยนะครับรวมถึงทางด้านของคาราสิกด้วยนะครับกอนซาเลสก็ยังเจ็บอยู่นะครับโอ้โหเจ็บกันเพียบครับวันนี้สำรองเล่นกันทั้งนั้นนะครับ วูฟตันยังเลือกที่จะโยกอนุลินะครับมายืนแบ็กซ้ายด้วยซ้ำนะครับกำแพงคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับเปิดกำแพงมาน่ารักน่าลุ้นทีเดียวครึ่งเมตรเท่านั้นไม่น่าจะยากเย็นนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ช่วงนี้วูฟยังโงหัวไม่ขึ้นนะครับต้องซ้ำครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับเบรนท์ฟอร์ดครับที่กำแพงครึ่งเมตรครับไปดูกันที่คู่ดึกกันบ้างครับเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับ กำแพงคู่นี้นิวคาสเซิลเปิดมาไม่ถึงครึ่งเมตรนะครับการพบกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับชนะได้ในบ้านนะครับสามประตูต่อศูนย์นัดล่าสุดเจอกันบ้านนิวคาสเซิลเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านของสถิติบ้างครับเอเวอร์ตันครับช่วงหลังฟอร์มค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อหนึ่ง เสมอเลสเตอร์ในเกมเยือนนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เสมอกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปเยือนเนี่ยแพ้แอสตันวิลล่า สามสอง นะครับ ทางด้านของนิวคาสเซิลครับนัดล่าสุดเอาชนะวิมเบิลดันได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นเองในลีกคัพนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปเยือนฟูลแลมเนี่ยแพ้ สามหนึ่ง นะครับ ไปเยือนวูฟชนะสองประตูต่อหนึ่งก็ถือว่ายังยิงได้ทุกนัดนะครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับกำแพงคู่นี้ครับก็เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับเปิดมาแค่ไม่ถึงครึ่งเมตรเท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวเจ็บเยอะนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้นิวคาสเซิล น่าจะไม่แพ้ครับน่าจะเอาตัวรอดได้ครับพอพอกันเลยนะครับเอเวอร์ตันก็เจ็บเยอะนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยเพียบเลยนะครับอะไรไม่มีด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเหลาร้อยหลาขอเลือกไปที่ทางด้านของนิวคาสเซิลละกันนะครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ทั้งหมดเจ็ดคู่นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษล้วนๆนะครับรวมถึงคู่กิจกรรมของเหลาร้อยหลาด้วยครับทายสกอร์คริสตัลพาเลซกับลิเวอร์พูลมานะครับหัวค่ำเลย พี่ท่านไหนทายถูกรับสามร้อยบาทนะครับร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับทายสกอร์กันถูกมาเนี่ยเพียบเลยนะครับนาโปลี ไปสรุปนิดนึงนะครับแมนซิตี้กับฟูลแลมครับคู่นี้ขอเลือกไปที่แมนซิตี้ครับกำแพงเกือบสองเมตรนะครับอาร์เซนอลซอมตันเลือกที่อาร์เซนอลนะครับสองเมตรกว่าๆน่าจะผ่านได้นะครับสองทีมนี้ทีมใหญ่นะครับหัวตารางเหมือนกันทั้งคู่ เวสต์แฮมกับอิปสวิชทาวน์คู่นี้ขอเลือกไปที่ทางด้านของม้าขาวอิปสวิชทาวน์นะครับ เลสเตอร์ซิตี้กับบอร์นมัธไปเลสเตอร์นะครับเบรนท์ฟอร์ดกับวูฟแฮมตันเจอบ๊วยแบบนี้เบรนท์ฟอร์ดมาครับจัดไปกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็คู่สุดท้ายครับเอเวอร์ตันกับนิวคาสเซิล เลือกไปที่นิวคาสเซิลนะครับ เรียบร้อยครับวันนี้สรุปให้เรียบร้อยก็ต้องสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ อยากรับจานเด็ดเมนูจานเด็ดของเหลาร้อยหลานะครับก็สามารถทักทายกันได้ที่ แอส ไซ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับ ฝากผีฝากไข้นะครับฝากท้องหรือว่าฝากกระเป๋านะครับไว้กับเหลาร้อยหลาก็ทักกันมาได้นะครับเดือนนี้จัดกันให้แบบเต็มๆนะครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ